สวัสดีครับวันนี้มี พันไม้อีกชนิดหนึ่งมาแนะนำนะครับ อันนี้ชื่อว่าดอกสะอึกครับ สะอึก สั้นๆสองคำนะครับ สะอึก เป็นไม้วงเดียวกับ ผักบุ้งครับ เป็นไม้วงเดียวกับผักบุ้งเพราะฉะนั้นยอดมันก็เลยกินได้แต่ว่ายอดมันเล็กๆนะครับนะ ยอดมันเล็กๆเอามากินก็คงจะไม่สะใจสักเท่าไหร่นะครับ นี่ลักษณะของดอกเขานะครับนี่ครับ อาจจะเป็นสีเกือบขาวสีชมพู ตรงกลางก็มีสีชมพูเข้มนะครับนี่ฮะ แล้วอาจจะมี ดูเหมือนกับมีเส้น อยู่ ตามกลีบด้วยอันนี้ก็ อันเดียวกันนะครับ ลักษณะเด่นของสะอึกก็คือว่า นี่ครับลักษณะของใบฮะ ใบจะเป็นใบรูปหัวใจนะฮะนี่ฮะ ครับ เป็นใบรูปหัวใจ นะครับ เถาสะอึก ก็ จะพัน ตามต้นไม้ที่มันเกาะเกี่ยวนะครับ เป็นใบรูปหัวใจชัดๆเป็นใบรูปหัวใจสวยๆนะครับนี่ครับ อันนี้ยอดอ่อนของมันนี่เอาไปกินได้นะครับนะฮะ แต่ว่าคงต้องเก็บหลายยอดนะฮะกว่าจะไปกินนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ เป็นไม้บ้านเราครับ พอเวลาที่ ดอกมันแก่แล้วนะฮะมันก็จะติดฝักนะฮะหรือว่าติดผลนี่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นทรงอย่างนี้ มีเม็ดอยู่ข้างในนะครับก็เหมือนผักบุ้งแหละครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น พันไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่มาแนะนำให้รู้จักครับบางทีอาจจะเห็น ต้นพวกนี้อยู่ข้างๆบ้านของคุณนะครับ ก็เป็นไม้วงผักบุ้ง เอายอดถ้ามีเยอะๆเอายอดมากินได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะถอนทิ้งนะครับ ก็มีบางคนบอกว่า เอาใบของมันนี่นะฮะไปตำๆกับ ผสมกับเมล็ดเทียนแดง พอกแก้ปวดหัวได้อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เป็นอย่างไรนะครับ แต่ที่แน่ๆยอดกินได้ สะอึกครับ มันมีพันไม้ชนิดหนึ่งชื่อเถาสะอึกนะครับจะดอกสีเหลืองอันนั้นเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้สะอึกเฉยๆสองพยางค์